สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง irony หรือความประชดประชันกันค่ะ คำว่า "That's ironic" เป็นประโยคที่เราได้ยินบ่อยมากในภาษาอังกฤษ แต่หลายคนยังไม่เข้าใจว่าใช้เมื่อไหร่ มาทำความเข้าใจไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ คำศัพท์หลัก irony หมายถึง ความขัดแย้งที่น่าขัน ความประชดของชีวิต ironic คำคุณศัพท์หมายถึง ที่มีความขัดแย้งแบบน่าขัน แตกต่างจาก sarcasm นะคะ irony คือเหตุการณ์หรือตรรกะที่ขัดแย้งกับสิ่งที่คาดไว้ sarcasm คือการพูดเหน็บแนมประชดประชันใส่คนอื่น การใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะพูดว่า "That's ironic" เมื่อผลลัพธ์มันตรงข้ามกับความคาดหวัง 1. เมื่อผลลัพธ์ตรงข้ามกับที่เตรียมไว้ I spent all day studying for the wrong exam. That's ironic. แปลว่า ฉันใช้เวลาทั้งวันอ่านหนังสือสอบผิดวิชา มันช่างขัดแย้งจริง ๆ 2. เมื่อเหตุการณ์ขัดกับตรรกะ The health inspector got food poisoning at the restaurant he was inspecting. How ironic. แปลว่า เจ้าหน้าที่ตรวจสุขภาพกลับอาหารเป็นพิษจากร้านที่เขาตรวจ ช่างน่าขันจริง ๆ 3. เมื่อสถานการณ์กลับตาลปัตร My phone died right when I was about to call the repair shop. Isn't that ironic? แปลว่า โทรศัพท์ฉันดับพอดีตอนที่ฉันกำลังจะโทรหาร้านซ่อมโทรศัพท์ ประชดดีไหมล่ะ 4. เมื่อความพยายามกลับให้ผลตรงข้าม I bought an umbrella and it stopped raining for a week. Life is so ironic. แปลว่า ฉันซื้อร่มแล้วฝนก็หยุดตกเป็นอาทิตย์เลย ชีวิตมันประชดชะมัด หรือ ชีวิตมันขัดแย้ง ตลกร้าย เหมือนเล่นตลกกับเรา เรื่องเล่าน่าสนใจ The Irony of Everyday Life มีเรื่องเล่าน่าสนใจที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน ที่แสดงให้เห็นถึง irony อย่างชัดเจน เรื่องของครูผู้สอนภาษาอังกฤษ คุณครูเอมี่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ วันหนึ่งเธอต้องเดินทางไปต่างประเทศ แต่พอถึงสนามบิน When she arrived at the airport, she had to navigate a new system. And guess what happened? She got lost because she couldn't understand the English announcements. แปล เมื่อเธอไปถึงสนามบิน เธอต้องทำความเข้าใจระบบใหม่ และเดาดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น เธอหลงทางเพราะฟังประกาศภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง เพื่อนๆของเธอหัวเราะแล้วพูดว่า "That's ironic." มันช่างขัดแย้งจริงๆ ทำไมถึงเป็น irony เพราะคนที่สอนภาษาอังกฤษให้คนอื่นฟัง กลับฟังภาษาอังกฤษเองไม่รู้เรื่องในสถานการณ์จริง นี่คือความขัดแย้งที่น่าขันระหว่างสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
สรุปนะคะ irony คือความขัดแย้งที่น่าขัน ไม่ใช่บังเอิญเฉยๆนะคะ ใช้เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นตรงข้ามกับที่เราคาดหวัง ประโยคจำง่าย That's ironic ก็คือ มันช่างขัดแย้งจริง ๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับตอนนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจคำว่า irony กันแล้ว และใช้ได้อย่างถูกต้อง วันนี้ที่เราเรียนไปเป็น situational irony ซึ่งเป็นประเภทที่เจอบ่อยที่สุดค่ะ แต่จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายแบบ เช่น verbal irony และ dramatic irony ที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในโอกาสต่อไปนะคะ
อย่าลืมกดติดตามรายการฝึกอังกฤษทุกวันเพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า Keep practicing English every day. สวัสดีค่ะ